สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียนะสินค้าที่ขายได้ขายดีบน eBay ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 17 สิงหาคมนะครับ อัดประมาณ 11:30 นนะ เข้ามาดูภาพกันเลยนะ เห็นกันชัดๆหน่อยซูมกันเลย สินค้าชิ้นนี้นะครับ มีคนวิวเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวค่อยไปคุย มาก่อนนะครับคลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ และเรามีเครื่องมือช่วยชี้เป้าหาสินค้าขายดีอย่างเช่นบน eBay นะครับ คุณจะรู้หมดเลยว่าอะไรบ้างที่ขายได้จริงบน eBay ทุกหมวดหมู่ทำมาให้ครบแล้วนะครับ แล้วก็บวกเทคนิคของเรานะครับ คุณจะเจอสินค้าน่าทำน่าขายเต็มไปหมดเลยบน eBay ครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ เป็นสินค้าที่เมืองไทยมีตามภาพเลยนะฮะผมก็ไม่ได้เซ็นเซอร์อะไรเท่าไหร่นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยนะทำ keyword ดีๆนะฮะเพื่อนๆดูนะครับ มีคนเข้ามาวิวถึงวันละ 108 ท่าน เยอะมากๆ ขายไปแล้ว 482 โซนะครับเขาบอกไม่ส่งเมืองไทยไม่ส่งยูไนเต็ดผม set user ตัวเองเป็นยูไนเต็ดนะครับ ขายที่อังกฤษ ขายในราคา 283 บาท ผมจะบอกว่าถ้าเกิดเรามีเก๋ๆแบบเก๋ๆนะ คุณขายแพงกว่านี้ได้ด้วยนะครับ สัก 400-500 ก็ได้นะ แต่ประเด็นนี่แหละเนี่ยดูดิมีคนสนใจในวันหนึ่งอ่ะเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย คนสนใจถึง 108 คนแล้วคุณดูครับเข้ามาซื้อ รัวเลยเนี่ย August เพิ่งออกจริงแต่คุณดู July ดิโอ้โหออกเรื่อยๆสุดๆจริงๆ นะครับ ก็ลองหามาขายดูนะครับ แล้วคุณดูครับนี่เพื่อนๆคนนี้นะทำไม่ถึง 1 ปีนะนี่ผมแคปมาเกือบปีละเขาลงของไปแค่ 200 ชิ้นเองทำอย่างนี้ทำยังไง 1. วิเคราะห์สินค้า 2. พอเราเจอสินค้าที่น่าทำแล้ววิเคราะห์ keyword ด้วยครับ keyword คือทำเลนะครับ 3. ตั้งใจลงวันละชิ้นวันละ 2 ชิ้น หรือเก่งๆจริงๆลงวันละ 3 ชิ้นคุณทำงานแค่วันละ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง สำหรับเรื่องการ list สินค้าบน eBay ขายได้อีกส่วนหนึ่งนะขายได้ก็ไปส่งที่ไปรษณีย์ ตั้งใจทำทุกวันตามที่ผมพูดครับ ยอดขายเท่านี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วคุณดูดิลงสินค้าแค่200รายการและอย่างหนึ่งบางตัวก็ไม่ต้องสต็อกก็ได้ นะครับ นะก็ลองกันดูตั้งใจกันดูนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนหากสนใจเรียนกับเรานะครับเรามีโปรโมชั่นเพียบเลยนะ วันนี้นะฮะเรียนอย่างเดียวแถมเครื่องมือ3เดือนก็มีนะครับหรือเรียนควบลดให้ด้วยแถมเครื่องมือ10เดือนด้วยนะครับหรือแบบโปรวัดใจเลยขอแชร์1ปีแถมให้เลยหน้าเว็บ2ใช่ไหมผมถ้าใครดูในคลิปเนี่ยผมให้เป็น4เลย แปลว่า1บวก4เป็น5ปีไปเลยสำหรับโปรเครื่องมือวัดใจถ้าเกิดใครสนใจอยากเริ่มต้นขาย eBay กับโอ๊ตออนไลน์นะครับ ติดต่อเราได้ยังไงบ้างนะฮะถ้าสนใจนะครับก็ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com คลิกที่เพิ่มเพื่อนครับเข้ามาคุยกับเราได้ทันทีเลยนะฮะพิมพ์เองก็ได้ครับไปที่เพิ่มเพื่อนทุกคนเดี๋ยวนี้เป็นแล้วเนาะเพิ่มเพื่อนพิมพ์แอดข้างหน้าอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับตามด้วยโอ๊ตออนไลน์นะครับโทรมาคุยก่อนก็ได้ 15511616 เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันนะฮะไม่ว่าจะเป็น eBay Amazon เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับ เพียงเพื่อนๆ Subscribe กดกระดิ่งให้เราครับขอเปิดสดหน่อยนะฮะ เมื่อเช้าเปิดแล้วนะครับ 1327 ท่านนะฮะ นี่คือหลังบ้าน YouTube ของช่อง oatonline นะครับ เปิดกันให้ดูสดๆเลย ผมว่าคนลด <laughs> ไม่หวังคนเพิ่มนะฮะ โป๊ะคนเท่าเดิมครับ 1321 ท่านนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆใหม่ๆที่ติดตามเข้ามานะครับ และเพื่อนๆคนเก่าที่ยังติดตามเราเสมอมาด้วยนะฮะ เรามีโซเชียลอื่นได้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ซ้ายล่างเลยนะฮะ ตามภาพเลยนะครับ ซ้ายล่างในคลิปนะครับ ก็จะมี Facebook Fanpage Twitter Instagram TV ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเตรียมทำงานแล้วก็อัดคลิปใหม่ๆ มาเข้าช่องเรื่อยๆให้กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราครับ